สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถ Fortuner มือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ รถครอบครัวที่น้ำหนึ่งนำมา แนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพาทุกๆท่านนะคะ ขอนอกใจ Fortuner นิดนึงพาทุกๆท่านมาพบกับ TOYOTA INNOVA สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบแปด รุ่นนี้เป็นรุ่นคริสตานะคะ ดูโฉมแบบดูหรูหรามากๆเลยนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปดูรอบๆคันเลยนะคะ คันนี้นะคะสภาพเดิมสวยมากๆเลยได้ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ สภาพเดิมสวยแล้วก็คันนี้นะคะได้สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคัน ในส่วนของแม็กแล้วก็ยางนะคะ มาดูกันดีกว่าแม็กเดิมจากโรงงานค่ะแม็กขอบ สิบหก นิ้วคันนี้นะคะ ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะคะอ่าคันนี้นะคะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อกี้ที่น้ำหนึ่งเห็นนะคะ มีฝั่งนี้อ่าก่อนปล่อยเดี๋ยวเราเช็คปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งอันนี้ไม่มีโลโก้นะคะ เดี๋ยวติดให้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลติดให้ยางนะคะ เราก็จะตรวจสอบดูยางให้นะคะ ถ้ายางแบบว่ามีแตกลายงานะคะ หรือว่าดอกยางหมด อันนี้เราก็จะเปลี่ยนยางให้ต่อให้เป็นปีใหม่แล้วดอกยางไม่มีอันนี้เราก็เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของซุ้มล้อโครงสร้างค่ะ โครงสร้างเดิมสภาพเดิมสวยเลยนะคะเนี่ยค่ะปีกนกเดิมๆคันนี้เป็นสีดำนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ ติดคิ้วกันศาสตร์ เรียบเออไม่ใช่คิ้วกันศาสตร์ติดสเกิร์ตนะคะ ติดกับสเกิร์ตให้นะคะ รอบคัน คันนี้ไม่มีคิ้วกันศาสตร์นะคะ แต่ถ้าใครสนใจอยากได้ request มาได้น้ำหนึ่งแถมให้อ่ะนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ กระจกเดิมนะคะ มีสัญญาณเดิมจากโรงงานนะคะ สัญญาณการขโมยนี่ค่ะ กระจกเดิม กระจกโตโยต้านะคะอ่ะฟิล์มได้เป็นลามิน่านะคะ ได้เป็นฟิล์มลามิน่าที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้สภาพเดิมสวยจริงๆ นี่ให้ดู รอยครูดรอยไขนะคะ ในส่วนของน็อตไม่มี ตรงนี้ก็มีสครับเพจนะคะ เป็นพลาสติก นี่ อ่ะ แผ่นยางรอ เอ่อ แผ่น แผ่นยางกันรอย เนี่ยค่ะ น็อตเดิมนะคะ น็อตเดิมๆ มีมอกนะคะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เดิมจากโรงงานเลย น็อตเดิมค่ะ คันนี้สภาพเดิมสวยมากๆ ใครสนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ กระจกเดิมนะคะ กระจกเดิม นี่นะคะ น็อตเดิมๆนะคะ สภาพเดิมสวยเลยนะคะ นี่ก็ตกแต่งด้วยวัสดุนะคะ สีเงิน อ่าเนี่ยค่ะ ข้างประตู เข้ามาทดลองขับได้ฟรีค่ะนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อินโนวานะคะ ก็อ่าเป็นรถที่แบบไม่ได้ยกสูงนะคะ ถ้าแบบคนเฒ่าคนแก่ที่แบบขึ้นเนาะ ก็ไม่ต้องแบบเอ่อปีนขึ้นได้เยอะค่ะ ก็ก้าวข้ามขึ้นได้เลยนะ ก้าวข้ามขาขึ้นได้เลย นี่ค่ะ ก็มีราวหลังคาด้านบนนะคะ แบบ built-in ด้านบนไว้ให้ แล้วก็ในส่วนของล้อด้านหลังด้านหลังเป็นดรัมเบรกด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะคะแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะแม็กห้ารูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนแม็กขอบ สิบหก นิ้วยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะนี่ยางปี สองพันยี่สิบเออไม่ใช่ ยี่สิบสองดิ ยี่สิบเอ็ด ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็นยางดันลอปนะคะ นี่ อ่ะนี่ก็คือปีกนกเดิมๆนะคะ สภาพเดิมสวยเอามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะนะคะ ด้านหลังมาพร้อมด้านหลังนี้ก็คือหลังเดิมนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ เสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin นะคะ ก็มีระบบไล่ฝ้านะคะนี่กระจกเดิมมีตาโตโยต้ามีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วย ด้านซ้ายค่ะ ติดโครเมียม อินโนวาคริสตานะคะ แล้วก็ด้านขวาค่ะ สองจุดแปด ตัว G นะคะ ไฟท้ายเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอน้ำเกาะ อันนี้ก็คือไฟท้ายเดิมๆเลยนะคะ ถ้าคันไหนนะคะที่แบบมีรอยนะคะ เราเปลี่ยนเราปรับสภาพให้นะคะ เรามีการปรับสภาพให้ลูกค้าไม่ต้องกังวล เราปรับสภาพให้ทุกคันค่ะ เอามาดูด้านหลังค่ะ อ่ะ ฝากระโปรงด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบโช้คเนาะ อ่ะ นี่เลยนะคะ เจ็ดที่นั่งสามแถวนะคะ เจ็ดที่นั่งสามแถว ด้านหลังก็พับเบาะนะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือน Fortuner เลยนะคะ พับปรับขึ้นด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็มีอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ อ่ะ อยู่ด้านข้างให้ นะคะ ก็พื้นที่ใช้สอยในการวางกระเป๋าสัมภาระด้านหลังนะคะ ถ้าพับเบาะขึ้น ตรงนี้ก็วางได้เยอะเลย พื้นที่ใช้สอยด้านท้ายนี่กว้าง ด้านข้างอาจจะใช้สอยอาจจะน้อยหน่อยนะคะ ตัวนี้สภาพเดิมสวยค่ะ นี่ให้ดูน็อต น็อตเดิมเลยนะคะ ใครสนใจรถเจ็ดที่นั่งนะคะ รถครอบครัวนะคะ สองจุดแปด เดินทางไกลๆ อันนี้ก็คือสบายมากๆเลยนะคะ นี่ให้ดูรอยเมคอัพเดิมๆเข้ามาลองขับได้ มาทดลองนั่งได้นะคะ อ่า นี่ น็อตนะคะ สภาพเดิมสวยเลย เนี่ยค่ะ ให้ดูนะคะ ใครสนใจนะคะ มาทดลองขับได้ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพนะคะ นี่คือน็อตเดิมๆนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ไฟเดิมจากโรงงานนะคะ ของ Innova ไหนจะมีรอยเมคอาร์ต สภาพเดิมสวยเลยนะคะ นี่ ใครสนใจนะคะ เข้ามาทดลองขับได้ คันนี้ราคาตั้งขายใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันก่อน มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ก็คือขับฟรี เก้าสิบ วันก็ยังอยู่ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นนะคะ สองจุดห้าเก้า อ่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ แถวที่สองค่ะ ได้เป็นเบาะผ้าถุงลมนิรภัยเจ็ดใบนะคะ ก็มีเชื่อมต่อคาร์ซีทด้วยนะคะ ถ้ามีเด็กเนาะ แล้วก็ Innova เนี่ยเขาก็จะแตกต่างจาก Fortuner คือเขามีด้านหลังตรงนี้นะ ก็มีที่วางแก้วนะคะ หนังทรงหนังสือ อ่ะนะคะ เป็นรถครอบครัวที่มีออปชันในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ ก็กดตรงนี้พับลงไปนะคะ มีสองฝั่ง แล้วก็กระเป๋าใส่เอกสารเนี่ยค่ะ อ่า นี่ แล้วตรงนี้ก็มีชาร์จแบตด้วยนะคะ อ่า มีปลั๊กไฟนะคะ สิบสอง โวลต์ อ่า มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อย ด้านข้างค่ะ น็อตเดิมๆ สภาพเดิมสวยเลยนะคะ นี่ อ่ะ ก็มีที่ล็อกเด็กตรงนี้นะคะ เผื่อแบบมีเด็กเนาะ ไม่อยากให้เด็กเปิดจากด้านใน ก็กดล็อกตรงนี้ได้ อ่ะ กระจกเดิมค่ะนะคะ กระจกเดิมรอบคันเลย มาดู นี่ คอนโซลด้านหน้าก็กว้างนะคะ คอนโซลด้านหน้ากว้างๆเลย พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสีก้านตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะ เป็นพวงมาลัย power multi function ค่ะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัย เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ อ่ะ ลายดูหรูมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งสตาร์ทรถพาทุกๆท่านไปดูในส่วนของเลขไมล์แล้วก็ไปฟังเสียงห้องเครื่องกันด้วย อันนี้คือประตูนะคะ ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียม กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ เป็นออโต้นะคะ กระจกเอ่อมองข้างพับปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำ โครงสร้างสภาพเดิม หากลูกค้านำรถนะคะ ที่น้ำหนึ่งรีวิวของทางเพชรยนต์ไปนะคะ แล้วเจอว่ามีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังมานะคะ เอาหลักฐานมาได้เลยเรายินดีนะคะ ซื้อคืนเต็มจำนวน เลขไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโล ราคาตั้งขายนะคะ มาดูข้อมูลรถค่ะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ หน้าจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็จะมีแอร์เป็นแอร์ออโต้นะ เป็นแอร์ออโต้ อ่ะ นี่ ก็มีปุ่ม power eco นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งนะคะ วางของ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ ก็สามารถปรับ manual ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มี manual ให้เล่นด้วย อ่ะ อันนี้ก็จะมีเหมือน cool box เปิดตรงนี้กด อ่ะ เนี่ยค่ะ ก็ช่องใส่ของต่างๆ แล้วก็ใส่เอกสารตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นลำดับที่ขับมือเดียวค่ะนะคะ ขับมือเดียว ใครได้คันนี้ไปลูกค้าได้เป็นลำดับที่สอง แล้วก็เพดานด้านบนนะคะอ่าตรงนี้ก็จะมีที่ ใส่แว่นตานะคะ ไฟเป็น แอล อี ดี นะคะ นี่ก็มี แอล อี ดี สีฟ้าด้วย กระจกนะคะ มีกระจกแต่งหน้า นี่มีไฟให้ด้วยเวลาเปิดตรงนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตเปิดห้องเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล มาดูฝั่งนี้กันดีกว่า มาดูฝั่งนี้กันก่อน เพดานด้านนี้ แอร์นะคะ ก็จะมีแอร์ด้านหน้านะคะ แอร์แถวที่สองนะคะก็มีปรับแอร์ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อ่ามีแอร์ด้านหลังนะคะ นี่แอร์เย็นมากเนี่ยค่ะ แล้วก็มีไฟตรงกลางห้องผู้ผู้โดยสาร นี่ เพดานโปร่งโล่งสบาย นั่งสบายค่ะ นั่งระยะทางไกลๆนี้ไม่เมื่อยนะ แล้วก็กว้างด้วยเห็นไหมคะ กว้างด้วย แต่อาจจะไม่ใช่เป็นรถยกสูงนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นรถแบบยกสูง ก็เป็นรถแบบครอบครัวนะคะ สไตล์หรูหรานะคะ เดินทางมัน สองจุดแปด เนาะ ก็เดินทางไกลแบบนั่งสบายๆ ออปชั่นจัดเต็มนะ ในส่วนของตรงนี้อามาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า ใครสนใจนะคะ รถ Innova ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดัมเบรกยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่น้ำหนึ่งเห็นก็จะมีอ่า ตรงล้อฝั่งนี้ที่ไม่มีตาโตโยต้าไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้น้ำหนึ่งดูแลใส่ให้ค่ะ เรามีการปรับสภาพรถทุกคันนะคะ ก่อนปล่อยการันตีโครงสร้างเดิม ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่ง เปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังอ่ะมาดูแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงสภาพเดิมสวยค่ะสติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจน นะคะ นี่น็อตเดิม น็อตเดิมๆอ่ะ ซีลซิลิโคนนะคะรอยเมคอัพต่างๆสภาพเดิมสวยเลย เข้ามาทดลองขับได้นะคะตอนนี้น้ำหนึ่งรีวิวอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่ง หกสิบแปดนะคะ หมู่บ้านธนาสนเลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ นี่ นะคะ รอยเมคอาร์ตคานด้านหน้า อ่ะคานด้านล่าง ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยตัดรอยต่อรอยตัดแต่งก่อนปล่อยถึงลูกค้าน้ำหนึ่งจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ อันนี้เครื่องทำงานอยู่นะคะ นะคะ ใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม มาค่ะ หรืออีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เอาใหม่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า คันนี้นะคะเป็น Toyota Innova Crysta สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซล มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันก็ยังอยู่ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า ลูกค้าต้องมีเครดิตนะคะ แล้วก็ประวัติดีนะ ถึงจะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ อ่า คันนี้นะคะก็สามารถ มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถกับน้ำหนึ่งอยากออกรถกับเพชรยนต์ทำอย่างไรนะคะ เพียงแค่คุณเตรียมเอกสารให้ครบนะ อยู่ที่หน้าบ้านเรามีบริการจัดส่งไฟแนนซ์แล้วก็จัดส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เอกสารง่ายๆค่ะ พนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ ก็คือมี หนึ่ง บัตรประชาชน สอง ทะเบียนบ้านค่ะ สาม statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ สี่ สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ รับรายได้อยู่ที่คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ รับรายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน นะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ใครสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ